อันนี้ก็พราหมณ์อีกคนหนึ่งที่ ไม่เคารพใคร สมัยนั้น พราหมณ์มีนามว่า มานัต ทัตถะ สำนักอยู่ในกรุงสาวัตถี เขาไม่ไหว้มารดา บิดา อาจารย์ พี่ชาย สมัยนั้นพระผู้มีพระภาคอันบริษัทหมู่ใหญ่แวดล้อมทรงแสดงธรรมอยู่ ครั้งนั้น มานัตทัตถพราหมณ์ มีความดำริว่าพระสมณโคดมนี้อันบริษัทหมู่ใหญ่แวดล้อมแสดงธรรมอยู่ ถ้ากละไรเราจะเข้าไปเฝ้าพระสมณโคดมอย่างที่ประทับ ถ้าสมณโคดมตรัสกับเราเราก็จะพูดกับท่าน ถ้าพระสมณโคดมไม่ตรัสกับเราเราก็จะไม่พูดกับท่านมีมานะถือตัวไง ลำดับนั้นแลมานัตตัตถพราหมณ์ เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคอย่างที่ประทับ แล้วยืนอยู่ณที่ควรส่วนข้างหนึ่งครั้งนั้นพระผู้มีพระภาคไม่ตรัสด้วย พระเจ้า ไม่พูดด้วย นะมานัตตัตถพราหมณ์ต้องการจะกลับจากที่นั้นด้วยคิดว่าพระสมณโคดมนี้ไม่รู้อะไรที่นั้นพระผู้มีพระภาคทรงทราบปริวิตกในใจของมานัตตัตถพราหมณ์ด้วยพระหทัยแล้วได้ตรัสกับมานัตตัตถพราหมณ์ด้วยคาถาว่าดูก่อนพราหมณ์ใครในโลกนี้มีมานะไม่ดีเลยผู้ใดมาด้วยประโยชน์ใดผู้นั้นพึงเพิ่มพูนประโยชน์นั้นแหละก็อยากมาด้วยประโยชน์อะไรล่ะนะก็ให้ทำประโยชน์นั้นให้สำเร็จสินะครั้งนั้นมานัตถพราหมณ์คิดว่าพระสมณโคดมทราบจิตเราจึงหมอบลงด้วยศีรษะที่ใกล้พระบาทพระผู้มีพระภาคณที่นั้นเองแล้วจูบพระบาทพระผู้มีพระภาคด้วยปากแล้วนวดด้วยมือประกาศชื่อว่าข้าแต่ท่านพระโคดมข้าพระองค์มีนามว่ามานัตตัทะมานัตตัทะครั้งนั้นบริษัทนั้นเกิดประหลาดใจว่าน่าอัศจรรย์จริงไม่เคยมีหนอมานัตตัทะพราหมณ์นี้ไม่ไหว้มารดาบิดาอาจารย์พี่ชายแต่พระสมณโคดมทรงทำคนเห็นปานนี้ให้ทำนอบนบได้เป็นอย่างดียิ่งก็เลยงงว่าโอ้โหพระเจ้าทำยังไงเนี่ยนะอืมอ่าแค่พูดไม่กี่คำแต่มันตรงกับจิตเขาไงอันนี้เราจะเห็นว่าปุถุชนส่วนใหญ่นะคนส่วนใหญ่เขาก็จะจะแบบว่าตื่นเต้นอัศจรรย์ในเรื่องนี้พอ มีการรู้วาระจิตนะได้ปุ๊บเนี่ยเขาก็จะเกิดศรัทธาเลยดังนั้นการกระทำแบบนี้ พระองค์ก็จะกระทำเพียงบางบุคคลที่จะเกิดศรัทธาเพราะเหตุนี้ ดังนั้นโดยปกติเนี่ยพระพุทธเจ้าก็จะไม่ไม่แสดงอิทธิปาฏิหาริย์ต่างๆอาเทศนาปาฏิหาริย์อย่างนี้ลำดับนั้นพระผู้มีพระภาคตรัสกับมานะตัทธพราหมณ์ว่าพอละพราหมณ์เชิญลุกขึ้นนั่งบนอาสนะของตนเถิดเพราะท่านมีจิตเลื่อมใสในเราแล้วนี่ถ้าเป็นสมณพราหมณ์เราอื่นเนี่ยมานัสเนี่ยมานัสพราหมณ์เนี่ยพลาดเลยนะเพราะว่าเขาจะได้แค่นั้นไงแต่โชคดีที่เป็นพระศาสดาพอมาเป็นพระศาสดาพระองค์รู้ธรรมะอันยิ่งขึ้นไปเข้าถึงอมตะธรรมก็ไม่ได้ไม่ได้สอนแค่แค่ตรงนั้นมานัตถพราหมณ์นั่งบนอาสนะของตนแล้วได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคด้วยคาถาว่าไม่ควรทำมานะในใครควรมีความเคารพในใครพึงยำเกรงใครบูชาใครด้วยดีแล้วจึงเป็นการดีแสดงว่าไม่มีใครสอนเขานะว่าว่าการเคารพเนี่ยเขาเคารพกันด้วยเหตุอะไรและใครควรเคารพแต่ก็ดีนะพูดถึงก็ทำให้พอผู้เจ้าตอบมาก็เป็นมาตรฐานให้เลยพระผู้มีพระภาคตอบว่าไม่ควรทำมานะในมารดาบิดาพี่ชายในอาจารย์เป็นที่สี่สี่บุคคลพึงมีความเคารพในบุคคลเหล่านั้นพึงยำเกรงบุคคลเหล่านั้น บูชาบุคคลเหล่านั้นด้วยดีแล้วจึงเป็นการดีนะดังนั้นพระศาสดาก็ให้เคารพยำเกรงบูชาบุคคลเหล่านี้คือมารดาบิดาพี่ชายแล้วก็อาจารย์บุคคลพึงทำลายมานะเสียไม่ควรมีความกระด้างในพระอรหันต์ผู้เย็นสนิทกับพระอรหันต์เนี่ยก็ควรทำลายมานะเสียเลย นะไม่ควรมีความกระด้างผู้ทำกิจเสร็จแล้วหาอาสวะมิได้ไม่มีผู้อื่นยิ่งกว่าเพราะอนุสัยนั้น